ว่าเออได้ที่แล้วก็ เสร็จเลยนะคะทุกคน ใครที่เข้ามารับชมน้องมีนาก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีจ้ะทุกคน มาเจอกับน้องมีนาเช่นเคย นี่เราต้มน้ำใส่พริก ปลาร้า ชูรส รสดี ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วนะไม่ต้องรอ เดี๋ยวก็เอาเห็ดเผาะที่เราเตรียมไว้เอาลงใส่หม้อได้เลย นี่แกงกำลังกินพอดีพอดีถ้วย ถ้วยหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บหนึ่งเอาแมงลักลงได้เลย ง่ายไหมคะทุกคน แกงเห็ดเผาะแซ่บนัว อุ๊ย ลืมบอกว่าใส่น้ำเอ่อใส่มะขามเปียกลงไปแล้วนะคะทุกคนนิดนึง พอให้มันแบบว่าออกเปรี้ยวแทนผักติ้วนิดนึงนะคะทุกคน ก็จะเหมือนแบบบ้านๆลาวๆบ้านเราเลย บ้านๆอีสานอีสานเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอมันเดือดชิมว่าเออได้ที่แล้วก็ เสร็จเลยนะคะทุกคน ใครที่เข้ามารับชมน้องมีนาก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ หน้าตาประมาณนี้ทุกคน น่าทานมาก ดูสิ ไปต้มแป๊บหนึ่งนะ นี่เราก็มาเทใส่ถ้วยเลย น่าทานมากเลยค่ะทุกคน ใครที่เข้ามาชมก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย